สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะอธิบายว่า พลัง power ใช่ไหมกิโลวัตต์กับพลังงาน kilowatt hour มันต่างกันยังไง เพราะว่าผมก็เห็นนะหลายคนก็ สับสน ที่ช่องหลักก็เหมือนกัน โดยเฉพาะช่องหลักนะเขาพูดผิดตลอดเลย บอกว่า Tesla Model S 85 กิโลวัตต์แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมจะใช้อันนี้นะ microwave oven อธิบายว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แล้วเนี่ยใครๆก็รู้นะว่ามัน work ยังไง เพราะว่าถ้าเราหมุนไปทางนี้นะ มันจะอุ่นแรงใช่ไหมโอเคอันนี้เครื่องนี้ Electrolux นี่ถ้าเปิดเต็มนี่มันจะเป็น 800 วัตต์ แต่สมมุติว่าเรายกตัวอย่างนะว่า ถ้าเราเปิดต่ำสุดนะ มันเทียบกับ charge home charging ช้านะ 3.7 กิโลวัตต์ และเราลองคิดดูว่าอันนี้มันจะเป็น 22 กิโลวัตต์ AC นั่นมันก็ชาร์จเร็วกว่านิดหน่อยนะใช่ไหม แล้วก็อันนี้นี่เป็น 50 กิโลวัตต์ DC fast charging ก็ชาร์จเร็วกว่าเดิม แต่ว่าถ้าหมุนไปนี่มันจะเป็นSupercharger version 2 150 กิโลวัตต์นะ ใช่ แล้วถ้าเราเปิดเต็มนี่นะมันจะเร็วสุด มันจะเป็น Ionity หรือว่า Supercharger version 3 นะ 350 กิโลวัตต์นะ ใครก็รู้ว่าถ้าเราเปิดอันนี้สูงสุดแล้วเราเปิดแป๊บเดียว มันก็จะอุ่นเร็วนะเราต้องทดลองเนี่ยเอาเนี่ยอาหารที่เราซื้อกลางวันเนี่ยมันเย็นนะนะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยว หรือว่าบะหมี่โอเคถ้าเราใส่ในนี้นะ สมมติว่าเรา ใช้ พลัง power ต่ำกิโลวัตต์ต่ำ เราจะอุ่นอย่างนี้มันใช้เวลานานนะเนี่ย เราคงต้องเร่งขึ้น เราคงต้องใช้เวลาไม่รู้อ่ะ10 นาทีแล้วมั้งเพราะว่า กิโลวัตต์มันช้า แล้วก็ พลังงานนะ energy มันเป็นกิโลวัตต์คูณเวลานะ ถ้าเราชาร์จช้าเราก็ต้องใช้เวลานานมากกว่ามันจะเสร็จ แต่ว่าถ้าเราเร่งกิโลวัตต์ขึ้นไปนี่ เราก็ลดลงเวลาก็ได้มันก็จะสุกเร็วใช่ไหมเหมือนแบตเตอรี่มันเสร็จเร็วนะแต่ว่าสมมุติว่า ถ้ามันเป็นแบตเตอรี่ใหญ่ อ่ะเรามีก๋วยเตี๋ยวอีกถุงหนึ่งเอ้ยอันนี้มันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้มันก็เริ่มร้อนแล้วนะโอเค เราก็เอาใส่2อันเลยนี่เหมือนกับว่าแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น2เท่า เราก็ต้อง มันก็จะใช้เวลาช้ากว่าเดิม หรือว่าเราต้องเพิ่ม กิโลวัตต์ให้มันแรงขึ้น มันจะได้เสร็จเร็วนี่นะประมาณนี้อ่ะใช่ไหมถ้าทุกทีถ้าคุณนึกถึงว่า มันเป็นกิโลวัตต์หรือว่า kilowatt hour ก็ลองนึกถึงไมโครเวฟนั่นนะใช่คนก็น่าจะเข้าใจนะว่ามัน work ยังไงเนี่ย แต่เราลองเปิดแรงๆนะเนี่ยให้มันอุ่นนะ ไม่รู้ว่าเราต้องเปิดแรงแค่ไหน มันจะระเบิดไหมเนี่ย ไม่มั้ง โอเคลองปิด เป็นยังไงเป็นยังไงอ๋อเริ่มอุ่นแล้ว ลำดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวอันนี้นะเป็นยังไงอ๋อตอนนี้ใช่อันนี้มันมีปัญหาหนึ่งเพราะว่า เราไม่ได้อุ่นเท่ากันจริงๆเราต้องอุ่นอันนี้ สักพักหนึ่งก่อน แล้วก็ หรือว่าแยกกันก็ได้มั้ง อร่อย โอเคคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็ขอแค่ปากกันใหม่ สวัสดีครับ